คุยกับอาจารย์สุวิชานะฮะก็โพลล่าสุดเรื่องของหยุดรัฐประหาร
ครับ
ประชาชนเชื่อไหมมันจะหยุดได้ไอ้แก้พรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะฮะอืม
อืม ครับอาจารย์สุวิชา สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพระพงศ์สวัสดีครับพี่โก้แล้วท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
อาจารย์ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะข้อเสนอนี้หรือเปล่าทำให้คุณสุทินเนี่ยแกยังนะฮะเก้าอี้แข็งอยู่ คุณสุทินคลังแสงนี่ยังนั่งว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นะฮะอาจารย์
ใช่ครับก็คงยังนั่งว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ก็เห็นเหตุผลหลายเหตุผลนี่มีคนก็ให้เหตุผลกันเยอะแยะหมดเลยที่จำเป็นต้องนั่งอยู่เพราะ
ครับ
มีเรื่องการจัดซื้อเรือฟรีเกต
เออ
ล็อตหนึ่งล็อตสองมีเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมที่ยังรัฐมนตรีช่วยกลาโหมที่ ที่ไม่ลงตัว
อ่า
อืม
มีเรื่องของว่าเหมาะสมไหมนายกมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
อืมอืมครับนะฮะเอาอาจารย์ไปถามนี่คนไม่เชื่อเลยนะว่าแก้กฎหมายแล้วจะหยุดรัฐประหารได้อ่ะ
ใช่ไปบอกว่าไปบอกว่านายกนะมีอำนาจพักผู้ที่ศาลผู้ใดก็ตามใช้กำลังยึดอำนาจหรือก่อกบฏนะ
ถ้าถ้าพบข้อเท็จจริงข้อ
คำถาม
อืม
เท็จจริงว่าจะมีเออ
อ่า
อืม
เออ
อ่านะครับนะทีนี้คำถามคือว่า ปืนกับรถถังมาจ่อหน้าทำเนียบแล้วใครจะประกาศ
อืมอืม
เออเพราะในอดีตเคยประกาศแล้วแต่ว่าไม่ได้มีผลอะไร
อืม อืม
ใช่นะครับนะก็คือคนไม่เชื่อเลยสูงเลยอ่ะนะครับไม่เชื่อเลยห้าเอ็ดไม่ค่อยเชื่อยี่สิบห้ารวมแล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ
อืม
อืม
ครับ
แล้วคนที่ไม่เชื่อเยอะๆเลยนะพี่โก้
อืมอืม
คนกรุงเทพครับ
อืม
คนกรุงเทพนะไม่เชื่อเลยกับไม่ค่อยเชื่อรวมแล้ว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
อ๋อ อืมอืม
อืม
คือก็อย่างว่า
เขาเห็นภาพมาตลอดในระยะเวลาหกสิบปีอ่ะ
คือคือถ้าเขาจะ คือถ้าเขาจะปวหนึ่งเขาไม่เขาไม่เอาเอ่อข้อเท็จจริงให้คุณประจักษ์หรอกเขาก็เตรียมการอยู่เงียบๆแล้วเขาปุ๊บมาใช่ไหมอืม
เออ ใช่
ใช่ครับ
ระหว่างนั้นจะลือเลออะไรก็ลือกันไปแต่มันไม่มีหลักฐานประจักษ์พยานหรอกอืม
ใช่
อืม
อืม
แล้วก็เราคิดว่าเราคิดว่าคนปฏิวัติข้างหน้าก็จะทำแบบพลเอกประยุทธ์หรอครับมีการประกาศกฎอัยการศึกก่อนแล้วเรียกมาเจรจาไม่มีหรอกครับ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ถ้ากฎหมายออกมาแบบนี้นะครับนะครับเขาไม่มีเรียกเรียกกฎอัยการศึกหรอกครับก็จัดการเลย
อ่า
อื มนะ
ฟึบเลยใช่ไหม
ใช่อาจารย์
ใช่ครับจัดการเลยทีเดียวเลยครับนะครับนะ
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องพรบใหม่นะครับที่กำลังจัดระเบียบแต่ว่าไอ้เรื่องเรื่องเรื่องคุณสมบัตินายพลผมก็โอเคอ่ะมันก็ควรต้องเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ
อืม
อืม
นะครับนะ
อืมอืม นะนี่แสดงว่าไอ้ความพยายามในการแก้พรบจัดระเบียบกลาโหมนี่มันคงไม่ใช่แค่มันคงหยุดรัฐประหารไม่ได้แต่มันจะมีประเด็นอื่นด้วยใช่ไหมอาจารย์สุวิชา
มันคงเกี่ยวพันกับเรื่องการแต่งตั้งนายพงนายพลอะไรด้วยมั้งคงมีหลายๆประเด็นรวมมา
อ๋อเรื่องบอร์ดกลาโหมเหรอ
นะครับนะซึ่งซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเพราะคือยังไม่เห็นข้อมูลเลยลึกๆเท่าไหร่ก็เห็นแค่ข้อมูลพื้นๆสามสี่ข้อ
อ๋อ อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
นะครับแล้วทีนี้ข้อนี้มันสำคัญข้อนี้พยายามเขาพยายามจะโปรโมทออกมาว่าเพื่อป้องกันการก่อรัฐประหารซึ่งผมไม่มั่นใจว่าจะก่อได้ป้องกันได้ขนาดไหน
อืม
อืม
อืมอืม
คือมัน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 เป็นอะไรที่แบบเอ่อเขาเรียกอะไรมันดูเหมือนแบบ
นะครับนะเพราะ
ไม่ไม่เข้าใจการเมืองอ่ะเหมือน
อืม
คล้ายๆแบบไร้เดียงสาทางการเมืองเงี้ยชอบกล
เนาะ
เออ
เสนอมาทำไมอะไรเงี้ยนะอืม
เออ อืมอืมอืม
มันไม่มีมันมันมันยากอะนะ
อืม
ครับ
คืออย่างนี้ นะโดยเฉพาะยิ่งพอข้อสองเนี่ยนะมีคนชอบถามผมอยู่เสมอเลยว่าบ้านเราจะมีรัฐประหารอีกไหม
อืม
ผมก็ไปถามประชาชนสิ
อืม
อืม
ว่าเชื่อไหมว่าสองห้าเจ็ดที่ผ่านมาในครั้งสุดท้าย
อืม
คนไม่เชื่อเลยหกสิบเอ็ดไม่ค่อยเชื่อยี่สิบรวมแล้วแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
อืมอืม
สูงสุดเลยครับคือคนกทมครับที่เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับรวมกัน
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหรอ
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
อืม
ลองมาลองมาก็คนภาคกลางเนี่ยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืมทำไมเขาถึงไม่เชื่อเออ
ทำไมเขาถึงไม่เชื่อ
อืม
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยประสบการณ์บ้านเรากับเอ่อกับทหารเนี่ยกับการรัฐประหารมันมีมาด้วยกันยาวนานมาก
ฮะ
อืม
ตอนสมัยยุคตอนสมัยยุคเอ่อรสชเสร็จแล้วเราเกิดพฤษภาทมิฬ
ครับ
ตอนนั้นหลายๆคนก็โอ้ยเขียนทฤษฎีกันใหญ่เลยว่าเราเนี่ย
อืม
ไม่มีรัฐประหารอีกแล้ว
เชื่อว่าจะจบละ
อืม
เชื่อว่าจะจบคือจริงเราเชื่อว่าจบตั้งแต่สมัยยุคป๋าเปรมแล้ว
ครับ
เมื่อยุคป๋าเปรมบอกไม่มีรัฐประหารเพราะป๋าปาสามารถคุมรัฐประหารได้ต่อไปนี้ไม่มีทหารคนไหนกล้าแล้ว
อืม
อืม
ผ่านมายุคชาติก็มี พอมาพฤษภาทมิฬเราสู่โอ้โหมีความการมีส่วนร่วมทางการเมืองเยอะน้ำนูนน้ำนูนเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
อืม อืม
มีรัฐธรรมนูญสี่สิบทุกคนบอกรัฐประหารไม่มีแล้วจบ
อืมอืม
ในที่สุดบิ๊กบังก็มา
อืม
พอตั้งแต่บิ๊กบังมาเนี่ยไม่มีใครกล้าบอกเลยว่าจะไม่มีอีกแล้ว
อืม
เออ
นะครับในที่สุดก็มาถึงจากบิ๊กบังก็มาถึงลุงตู่
อืมบิ๊กตู่
อืม อืม
อืม
อ่าบิ๊กตู่จากลุงตู่มันเลยไปถึงบิ๊กไหนอีก
อื
อืม แต่มันก็สะท้อนนะอาจารย์ว่าไอ้กลไกประชาธิปไตยบ้านเราเนี่ยมันมันแก้ปัญหาด้วยตัวของมันเองไม่ได้รัฐสภาไม่สามารถแก้ไขได้กับคนการเมืองด้วยกันก็แก้ไขปัญหาไม่ได้สุดท้าย
มอืม
คือใช่ครับ
ทุกครั้งเนี่ยเงื่อนไขที่มันมีการปฏิวัติก็คือมันก็จะมีเหตุการณ์ชุมนุมมีปัญหาต่างๆนานาแล้วเสร็จแล้วก็เหมือนทางถึงทางตันแล้วก็จะมีคนออกมา
อืม อ่า อ่า อืม
นายกมาตราเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็สักพักหนึ่งก็ไม่มีใครทำอะไรแล้วก็บ้านเมืองก็ดูถ้าจะเป็นสุญญากาศเป็นกลียุค
อ่า นะ ครับ อืม อ่า
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเงื่อนไขให้ทหารเขามาปว
เออ
เพราะเขาบอกว่ามันประเทศชาติมันไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเข้ามา
ใช่ครับ คือ คือการเมืองไทยเนี่ยนะครับมันการเมืองไทยบอกตรงว่ามันไอตัวเสถียรภาพทางการเมืองไทยเนี่ย
อืม
เราไม่นับว่าเสถียรภาพรัฐบาลนะเอาเสถียรภาพทางการเมืองไทยมันไม่ค่อยนิ่ง
อืมอืม
นะระบอบประชาธิปไตยเรามันมันค่อนข้างเปราะบางมากเพราะเนื่องจากว่ามีคนชอบสร้างเงื่อนไขอยู่ตลอดเวลา
อืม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 
นะครับนะคือคือทหารเนี่ยเขาไม่ออกมาหรอกเขาไม่มีเงื่อนไขได้ไง
อืม
นะครับอดีตอดีตโอเคนะครับอาจจะเกิดจาก
อดีตเขาอาจจะบอกว่าเพราะถูกทอนอำนาจถูกลดอำนาจอ่า
ถูกทอนอำนาจหรือ
อืม
อืม
ขัดแย้งกันเองในกองทัพอะไรก็เป็นไปได้ที่มันเกิดขึ้นโดยหาข้ออ้างอย่างอื่นแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะครับนะเงื่อนไขเช่นเงื่อนไขที่เกิดจากพฤติกรรมนักการเมืองเอง
อืม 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 อืม
นะครับคอร์รัปชันมากพาประเทศล่มจมเสียอธิปไตยเรื่อยก็แล้วแต่ หรือปัญหาที่บอกชอบอ้างความไม่ยุติธรรมเกิดความเอ่อไม่ยุติธรรมทางสังคมไม่ไม่เกิดความไม่ยุติธรรมก่อให้เกิดสังคมแตกแยกความรุนแรงเลยจำเป็นต้องออกมา
อืม อืม
หรือมีความพยายามในการ ล้มล้าง สถาบันสำคัญเหล่านี้เป็นต้นคือถ้าไม่มีเงื่อนไขไม่มีใครเขาออกมาหรอกครับ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
แล้วอาจารย์ว่าตอนนี้มัน
เออ
ทำท่าไม่ค่อยดีไหมเนี่ยปรับครม.ยังข้ามวันก็มีปัญหาแล้วเนี่ย
มัน เออ
นะฮะแล้วก็เศรษฐกิจก็ดูจะยังแก้ไม่ได้นะไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตก็ยังลูกผีลูกคนอืมมันมันจะไปไปมามามันจะมันจะวนลูปอีกไหมเนี่ยประเทศเราเนี่ย
คือตอนนี้ครับตอนนี้เงื่อนไขยังไม่มีพี่โก้
อืมอืม
ไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปรับครม.อะไรทั้งหลายตอนนี้เงินตอนนี้เงื่อนไขไม่มีเพราะประเทศยังไม่ล่ม
อืม
นะครับนะ
อืม
มันต้องให้สุกงอมมากๆเลยคืองี้คราวนี้เนี่ยการปฏิวัติคราวนี้นะถ้าจะมีรัฐประหาร
อืม อืม อืม
เงื่อนไขมันต้องลึกล้ำกว่าเดิม
อืม
นะครับสังคมมันต้องแตกแยกแบบ แบบแยกมากๆอ่ะ
โอ้โห
อืมอืมอืม
นะฮะมีมากกว่านี้อีกอาจารย์ผมเห็นใส่กันตุ๊บตับกันไปหมดเลยเนี่ยอืม
นะมันคือมันต้องแย่จริงๆนะเพราะว่าคราวนี้เงื่อนไขเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้ว
อืม
นะครับนะ
อืมมันมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นถูกไหม
นะครับ ใช่มันต้องมีความซับซ้อนมากขึ้นถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นแต่ว่าถามว่ามันจะเกิดไหมโอ้อันนี้ตอบไม่ได้เพราะเราเคยมีประวัติศาสตร์แล้วที่บอกว่าจะไม่เกิดแล้วมันก็เกิด
อืม
อืม
อืมอืม
อืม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 
แล้วแล้วดูการเมืองล่าสุดนี้ปรับครม.อาจารย์อาจารย์เซอร์ไพรส์ไหมที่แบบคุณปานปรีลาออกเงี้ย
ก็เออก็เซอร์ไพรส์นะเรื่องแกลาออกแต่ก็ไปดูเหตุผลที่แกลาออกเนาะ
อืม
แกก็อ้างว่าการเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยเนี่ยเวลาไปต่างประเทศเนี่ย
อืม
มันมันทางทางประเทศเจ้าบ้านเนี่ยเขาจะ อ่ามันจะดูดีกว่าให้เกียรติมากกว่าหรือว่า
อืม อืม
อะไรนะมันมีฐานะที่สูงหน่อยนะครับนะ
อืมอืม
แต่ผมก็จริงผมก็บอกตรงๆนะผมก็ตั้งอีกคำถามหนึ่งนะครับการเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเฉยๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไปแล้วเขาจะไม่ให้เกียรติมันขึ้นอยู่กับบทบาทเรา
อืม
นะครับขึ้นอยู่กับบทบาทเราขึ้นอยู่กับการทำงานของเรามากกว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราถือไปในมือ
อืม
นะครับในอเมริกาเลยค่ะเอ่อรัฐมนตรีต่างประเทศเขาก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างเดียวไม่ก็ต้องควบรองมาทำอีก
ไม่ไม่เขาเขาบอกเขาบอกอันนั้นประเทศใหญ่ประเทศใหญ่เนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศมันมันมันใหญ่ตามตัว แต่ประเทศเล็กเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศมันดูเล็กไง
เออ
ก็ต้องเอาตำแหน่งรองนายกมาอีกตำแหน่งหนึ่ง
อืม คือไปในนามรัฐบาลเลยอ่ะไปในนามประเทศไทยอ่ะ
อืม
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 ไม่รู้นะผมผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะผมมองว่าเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างเดียวก็ก็เหมาะสมดีแล้วไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาไปเซ็นเอกสารบ้าบอแถวทำเนียบหรอก
อืมอืม
ไม่หรอกแต่ลึกๆอ่ะเขาคงน้อยใจอ่ะแบบแล้วคนขึ้นมาแทน
เออนี่ก็คงน้อยใจอ่ะเออ
แล้วคนขึ้นมาเป็นรองนายกแทนเนี่ยเอ๊ยยังไงเนี่ยคุณพิชัยมานั่งคลังก็เก้าอี้เบอเริ่มแล้วยังมานั่งรองอีก
อืม อืม ไม่ <coughs> ไม่แล้วอาจารย์สุวิชาทำไมต้องปรับจากรองนายกไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างเดียวก็คงอยู่ก็ได้นี่มันก็ไม่ได้เออ
โควต้ามันก็มีได้
เออมันก็มีได้นี่มันก็เป็นไปตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนี่
เก้าอี้มันน้อยครับคุณพัฒน์พงศ์มันต้องแบ่งไปคนอื่นนะมีคนมีคนอยู่คมนาคมเขาจะเขาจะนั่งรองนายก
อืม อืมแต่มันแต่มันควบได้นี่อาจารย์กรมมันสามสิบห้าบวกหนึ่งมันนับที่คนนี่จะกี่ตำแหน่งก็ได้
อืม
ถูกไหมฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้สึกว่าเขาไม่รู้ทำไมเขาถอนออกนะ
เออ
อืม
นะครับนะเขาอาจจะต้องการยังไม่อยากให้มีรองนายกมากเกินไปไม่รู้จะแบ่งงานยังไงงานยิ่งมีน้อยๆอยู่
โอ้โห
อืมอืม
นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เซอร์ไพรส์นะสำหรับผม
แล้ว แล้วใครจะไปดูต่างประเทศอ่ะสมมุติว่าไม่ลาออกนะ
อืม
สมมติไม่ลาออกเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศยังอยู่ใครจะไปดูต่างประเทศแทนก็ยังเป็นประเด็นนะ
เออ
อ่า
อืมผมว่าผมว่าไม่รู้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าพอเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเฉยๆเนี่ยแล้วเกิดมีรองนายกคนหนึ่งมาคุมต่างงานต่างประเทศเนี่ย
ใช่ฮะ
มันกลายเป็นการว่ามันรู้ก้าวก่ายแล้วเพราะงานต่างประเทศบางทีมันต้องใช้ความเป็นอิสระพอสมควรนะ
อืมก็คุณปานปรีแกคงไม่สบายใจประเด็นนี้ด้วยแหละว่าไม่รู้ใครจะ
อืม
ผมว่าน่าจะประเด็นนี้มากกว่านะครับนะ
มานั่ง อืมอืม
อืม
เพราะว่าถ้านายกสมมติบอกแต่งตั้งใครสักคนนะบอกมาคุมงานต่างประเทศด้วยซิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับนะก็อาจจะอาจจะเกิดปัญหาหรือว่าคือท่านนายกคุมเองก็คงจะไม่มีอะไร
อืมอืม
นะครับนะ
แล้วตอนนี้
ก็
อืม
ก็ต้อง
ก็
ฮะ
ก็หาหาคนใหม่หลักการง่ายๆก็หาคนใหม่มา
ใครอ่ะ <laughs> ใครอ่ะ
ใช่อะอาจารย์
นาทีนี้ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วไปทั้งกระทรวงเลยเนี่ยเนี่ยทั้งทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศ
อืม
รัฐมนตรีช่วย
ทั้งรัฐมนตรีช่วยเออ
รัฐมนตรีช่วยก็ไปใช่
เออ
หายไปเลยกระทรวง
ไหมครับรัฐมนตรีช่วยก็เรียบร้อยแล้วไปอยู่สำนักนายก
อืมกลาย
อืม
จริงๆจริงๆจริงๆข่าวมันก็มาข่าวมันมาตั้งแต่แรกแล้วแกน่าจะคุยกับคุณเศรษฐาแต่แรกแล้วว่าถ้างั้นผมไม่เอาก็แล้วกันแกได้ไม่ต้องร้อน
เป็น ไม่ทัน อืม
พระบรมราชโองการโปรดเกล้ามาเสร็จแล้วก็ลาออกลาออกแล้วก็ต้องต้องมายื่นเสนอกันใหม่อีก
อืมอืมอืม แสดงว่าอันนี้ไม่ได้คุยกันตั้งแต่แรกนี่
คือมันไม่คุยอ่ะมันไม่คุยอ่ะ
แสดงว่าไม่คุยกัน
อืม
และคนคนที่เป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนี่ยก็ไม่คุย
หรือหรือหรือคุย
ใช่ปะ
<laughs>
หรือหรือว่าหรือว่าคุยแล้วแล้วรู้แล้วว่ายังไงผลออกอย่างนี้นั้นผมแล้วก็เลยรอหักทีเดียวเลย
อืม อ๋ออืม
อืมคือทิ้งบอมเลย
อืม
อ่าทิ้งบอมทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าถ้าเกิดไปแจ้งระหว่างนั้นเนี่ยมันจะดูลูกบอลลูกลูกระเบิดมันจะเล็กไปหน่อย
อื
อ๋อมันไม่สนั่น
ม แต่แต่นี้แต่นี้
เออทำทันทีก็มันสนั่นไปเลย
แต่นี้ก็สนั่นเกินนะ
<laughs>
อืม
อืม
คือคืองานนี้แบบต้องยอมรับว่าแรงนะ
นะ
อืม
ใช่ครับแต่ผมพูดถึงผลงานคุณปานปีก็โอเคอะนะครับแกก็เดินสายแหลกลานตอนช่วยคนไทยใน
อืมอืมอืม
อิสราเอล
อืม
นะครับนะก็ถือผลงานดีทีเดียวนะครับนะ
อืมอืม
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาใครมาที่นี่คงเป็นที่ต่างประเทศนะผมบอกให้นะมันไม่ใช่แค่งานการทูตอย่างเดียวนะ
อืม
ใช่ครับมันมีมิติเยอะ
หลักสำคัญคืองานการค้าด้วย
อืม
เออ
มันจะต้องมันต้องสามารถที่จะโปรโมทการค้า ให้ได้ด้วยโปรโมทสินค้าโปรโมทการค้าโปรโมทธุรกิจภาคเอกชนที่ไปลงทุนต่างชาติหรือส่งออกอะไรทั้งหลายเหล่านี้
อืม
มันต้องทำหลายอย่างอ่ะ
อืม
มันไม่ทำให้งานการเมืองอย่างเดียวอ่ะ
ไม่งั้นก็ต้องนายกก็ต้องเดินสายเองอีกอ่ะ
ใช่ไหมครับเออ
อืม
นะ ฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเอาใครเข้ามาตอนนี้เห็นบอกมีแคนดิเดตมีใครบ้างนะมีคุณนพดลใช่ไหมมีหมอมิ้งเนาะ
ครับ
หมอมิ้งเหรออ๋อ
แล้วมีใครคน
อืมอืม
อืม
คงคงไม่ใช่คนอุ้งอิงมั้ง
อืม
มันก็ต้องไปหาพวกทูตเก่าอ่ะ
ทำไมอาจารย์ แล้วเป็นคุณอุ้งอิงไม่ได้เหรอ
ได้ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าแหมนะ
เออ
ด้วยด้วยวัยวุฒิของกระทรวงการต่างประเทศมันต้องมีวัยวุฒิหน่อยนะ
อื
อ
มือืม
ม อืมอืม
เออเพราะเวลาไปคือคือกระทรวงอื่นมัน
ไม่อย่าไปอย่าไปอย่าไปกวนคุณอุ๊งอิ๊งเลยเดี๋ยวภารกิจแม่แกจะลำบาก
อ่า
อืม
เออ
อืม
นะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวเขาคงหาได้อ่ะนะครับ
อืมอืม
ค่อยๆหาเดี๋ยวคงเร็วๆเนี้ยถ้าไม่เกินสองอาทิตย์น่าจะจบ
โอ้โห
โอ้โห ประเทศไทย
ครับ
อืม
นะ
นะตอนนี้ก็ตอนนี้นายกก็รักษาการไปเรื่อยๆก่อนกัน
อืม อื
อืมนะฮะ
มอืมอืม
เดี๋ยวพอหมดเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะโค้งอันตรายทางการเมืองนี่ก็ต้องที่วุฒิสภาแหละอาจารย์
อืม
อาจารย์จะต้องมีโพลเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราก็จะมีเลือกตั้งสวเนาะ
อ่า อืมนะครับ
ซึ่งซึ่ง
แล้วอีกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนี่ถามอาจารย์ไว้ก่อนนี่เดี๋ยวคุณชัชชาตินี่ผู้ว่าท่านจะครบสองปีแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีโพลสองปีครับ
มีใช่ไหม รออยู่ใช่ไหม
มีครับ อาทิตย์แรกของเดือนมิถุนาครับไม่รู้วันที่เท่าไหร่
ครับ
มิถุนาโอ้ยตั้งนาน
อืมคุณชัชชาตินี่ครบปลายเดือนพฤษภาคมประมาณสักยี่สิบสองมั้ง โอ้
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปออกโพลเอาที่แรกของเดือนมิถุนาเลย
โอ
อืม้อืม
นะฮะอ๋อนี่นี่เป็นการตรวจการบ้านสองปีผู้ว่าชัชชาติเนาะ
ใช่ครับตรวจบ้านสองปีครับคำถามเดิมทุกอย่างเลยแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบ
โอ้โห
อื
เปรียบเทียบผล
มครับ ครับ
นะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเอาคำถามเก่ามาย้อนดูหน่อยแล้วซะแล้วนะอาจารย์นะ
ครับผมเอ้วันนี้วันนี้เราไม่คุยเรื่องเราไม่คุยเรื่องลิเวอร์พูลกันเนาะ
ได้ครับ ไม่ดูไม่คุยฮะไม่คุยฮะมันจบแล้วฮะมันไปกันหมดแล้วฮะ
มันจบแล้วมันจบแล้ว มันจบแล้วฮะ
นะฮะ
ฮะ
เป็นฤดูกาลแล้วฮะครับ
ตอนนี้ก็โอ้โหห้าแต้มเลยใช่ไหมหางห้าแต้มไปแล้วไปแล้ว
ไป่แล้วไปแล้วกระเจิงนะครับ
แมนซีก็เมื่อวานก็เอาอีกนะโอ้
นะสบายเกือก
ตอนนี้เขาแข่งกันสองทีมจานก็ลิเวอร์พูลกับเอ้ยอาร์เซนอลกับแมนซีอะแหละอืม
ครับ นะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะเราก็รอเชียร์ฤดูกาลหน้านะอาจารย์นะ
ใช่ครับเรารอแล้วดูกันหน้าเดี๋ยวเราแต่งตัวใหม่
ครับผมนะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์สุวิชาครับ
อืม อืม
ครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะอาจารย์สุวิชาป้าอารีนะฮะทางนิดาโพล